นี่นะขึ้นไปแล้ว
พระโมลีเป็นด้านโชค
ใจเย็นๆครับแม่ค่อยๆ
โชคลาภมือสององค์
ใจเย็นๆครับโอ้โห
พระสุรี
อ้าวพอก่อนลูกอย่ายิงกันระวังโดนตานะลูก
นี่พระอ้วนนี่หน้าวิหารนี่
เออไปนั่งดูสิงโตก่อนลูก
หรือพระสังกัจจาย
โอ้โห
อันนี้ให้โชค
ค่อยๆครับ
มีสอง
นี่แหละครับมันดูครับ
สังกัจจายหรือพระมหานะนี่นอกจากให้โชคลาภแล้วยังให้
อย่าเพิ่งยิงนะลูกเขาเสียสมาธิเดี๋ยวใครยิงยึดปืนเลยนะเจ้าหน้าที่ก็เตรียมตัวอยู่แล้ว
หน้าตาดี เพราะท่านเป็นพระ มีรูปร่างหน้าตาดี
เก็บปืนที่อย่าให้เขาเห็นนะเดี๋ยวเขายึดเอา
เหมือนพระเจ้าเลย ไปไหนมาไหนคนรู้พระเจ้า
โอ้โหตัวสองขึ้นไปแล้วครับ
คนเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นท่านจึงเนรมิตรูปร่างหน้าตาอย่างนี้
แบบนี้เขาเรียกว่าเท่ากับหกสิบ
นั่งอ้วนลงพุงอย่างนี้
สามแพร
วัดใจคนที่จะทำบุญเยอะ
นี่นะครับ
ว่าเต็มใจจะปิดทองไหม
นี่นะครับ เหยียบหัว ตัวสอง
ถ้าคนไหนมีความศรัทธา
ขึ้นไปแบบนี้ถ้าไม่แน่จริงอย่าเล่นต้องทีมงานของ
รูปร่างหน้าตาดี
บอล เชิญยิ้มครับลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
แล้ว
ปรบมือดังๆครับ
โชคมีลาภ
โอ้โห
นี้ท่านมีความ
นี่ครับแป๊บมันจะติดอยู่ตลอด
ยอดเยี่ยม ในด้านนี้นะ
ไม่มีตัวช่วยครับใครก็ช่วยท่านไม่ได้ห้าคน
จะ พระสารีบุตรนี่
ต้องรักกันนะแบบนี้
ความประกาศพระในด้านมีความรู้มีปัญญาอันดับหนึ่ง
ด้านล่าง ใช่ครับเสียงก็
เป็นอัครสาวกเบื้องขวานะส่วนพระโมคคัลลานะ
ยืนอยู่ บอกจะไปก้าวหัวติดงานซะเลย สาธุ เออ
โอ้
เสียดายเขาติดงาน คุณรู้ไหม เขายังติดกันอยู่เป็นความลับนี่ครับ บอกเราถ้าเราได้พยายามกันซิบบอกพวก
โดยทางการ
<laughs> ยิ่งใหญ่อลังการนะ ผมบอกได้แค่นี้ถ้าใครอยากรู้ตามไปดูวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสอง นะเวลาอื่นท่านจะไปหรือไม่ไปผมไม่รู้ แต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป